แล้วก็ เอาปูนนะครับ น้ำปูนที่
ผสมน้ำเกลือ
ผสมน้ำเกลือไปแล้ว เทใส่กระมังนะ นี่ยังเป็นอันนั้นอยู่เลย โหร้อนเลยอะ อันนี้ผสมทำไมไม่เทใส่เลยนะ เพราะเราก็อยากรู้นะว่า มันได้ไหมนะ เนี่ย อันนี้ก็ถือว่า ยังไม่ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวต้องเติม น้ำเกลือเข้าไปอีก แล้ว นี้ก็ สัมผัสแล้วนะครับ ว่ามันยังข้นไปนะครับ นี่แหละ ตัวนี้แหละนี่นะ
ใส่ในนู้นเลยใส่ในนู้น
ที่ มีก็เล่านะเซียนมันเยอะ
อาจารย์เยอะ
เซียน อาจารย์มันเยอะนะ เอาเป็นว่า ถ้าอยากรู้ก็หลังไมค์แล้วกัน อาจารย์เยอะ
มันจะสอนถูกสอนผิด
จะสอนถูกสอนผิดอีก ถ้าคนไหนบอกผมทำไม่ถูกวิธีนะ ให้ คอมเมนต์มาเลยนะครับ อย่าคอมเมนต์เหตุผลมาด้วยว่าทำไม่ถูกยังไงนะ เอา มา ใส่เข้ามาอีกครึ่งหนึ่ง ครึ่งแก้ว
เทใส่ดิ
ราดนั่นไปก็ได้ครึ่งหนึ่ง เนียนดีจังเลยนะเนี่ย
ก่อน
เมื่อก่อนเราใช้วิธีแบบเอามือคนในกระมังเลยนะเพราะมันนานนะครับ แต่อันนั้นจะรู้ว่ามัน safe ไม่ safe เลยนะ แต่นี่มันจะ safe เลยเนี่ย พร้อม safe
เทคโนโลยี
ถ้าทางให้ดีต้องทำหน้าหนาวนะ พอกหินนะ อากาศเย็นๆดี ใส่ไป อ่าฮะนี่ละ ขนาดนี้ละนี่ การเติมน้ำเกลือไปเติมเยอะนะ เติมทีละหน่อย อ่ะ นี่นะ ก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับ ก็ต้องมาสัมผัสเองนะว่า ใช้ขนาดไหน ถ้าอยากมาสัมผัสก็ติดต่อเรามาได้นะ เอาหินมาด้วย เอามาไอ้หนึ่ง เอาอันนี้เท
ตัดก่อนไหม
ตัด